ชื่อนามสกุลเลยค่ะหนูเข้ามาใกล้ๆเลย
เข้ามาใกล้ๆลูก
อะไรนะลูก
ณประภาสงคำพาค่ะ
ณประภาสงคำพามีปัญหาเรื่องสมาธิสั้นค่ะ
สมาธิสั้นอ่ามีเด็กหรือเปล่า
ไม่ไม่มีค่ะเป็นลูกของพี่คนเนี้ย
เป็นเป็นลูก
เป็นลูกอ๋อ
อ่า
ค่ะเป็นลูกสาว
ท่านเทวดาสมาธิสั้นทำไงให้
แล้วบางทีก็ชอบพูดคนเดียวชอบ
พูดคนเดียว
ชอบคุยคนเดียว
โดยเฉพาะวันโกน
เขาอยากรู้ว่ามีผีมาแฝงไหมเวลาวันโกนเขาจะมีปัญหาหนักมากเรื่องการพูดคนเดียว
ไม่แล้วเธอพูดเธอพูดคนเดียวเธอรู้ตัวเปล่าล่ะ พูดเองเหรอแล้วเธอได้ยินเขาพูดคนเดียวเหรอ
ไม่รู้ตัว
ก็เขาพูดคนเดียว
อามีผีแฝงหรือเปล่าเทวดาแฝงหรือเปล่าท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยท่านเอ๋ยข้าเห็นอย่างนี้เลย
เปิดหน้า
อดีตชาติเลยนั่นแหละนะท่านดูสติสตังครบไหมเล่าคานี่แหละนะทำกรรมไว้นั่นแหละ
ด้วยเหตุผลอะไร
มึนเมาขายเหล้าขายยา นี่แหละนะมึนเมานี่แหละเอ๋ยพอเมาเลยเห็นคนเมาไหมท่านชอบพูดกันคนเดียวนั่นแหละเอ๋ยพูดไปเหมือนเพ้อเจ้อแหละท่านหนอนี่ละพอกรรมส่งผลแล้วนั่นเลยสติสตังไม่อยู่ตัวให้รู้ตัวกรรมทำไว้เช่นนี้เลย
เราจะแก้ไขยังไง
อดีตชาติเป็น คนจำหน่ายสุรามึนเมา ชาตินี้ก็เลย มีสติไม่ต่อเนื่อง
ค่ะ
และบางทีก็หลอน บางทีก็ คนเมาอ่ะบางทีก็พูดคนเดียวอ่ะ
ค่ะ
เห็นหมาเป็นหมูก็มีเห็นอะไรใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวแก้ไขยังไงท่านเทวดา
แก้ยากนะท่านเอ๋ย
บวชได้ไหม
คงเป็นไปจนตายเลยนั่นหนาบวชก็ได้บวชก็ได้นั่นแหละค่ะแต่ไม่หายหนาสนิทเอ๋ย
ดีขึ้นหน่อยไหม
ก็ดีขึ้นแต่ไม่หายท่านเจ้าเอ๋ยให้นางเลยหนีไม่ไกลหรอกบุญท่านหนาหากนางนั้นหลงไปอย่างอื่นค่ะยิ่งหนักหนากว่าเดิมนั่นแหละเอ๋ยให้อยู่กับสวดมนต์ภาวนาแค่นี้หนากรรมจะลดบางลงเอ๋ย
ไม่งั้นเดี๋ยวก็ยิ่งเพ้อไปอีกเดินข้างถนนเก็บ ถุงเก็บขยะเดินไม่จบใช่ไหมอย่างเนี้ย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เพราะว่ามันมันมันเห็นแบบที่มันเดินแบบบ้าหอบฟางอ่ะพวกนี้แหละ
ค่ะ แต่เวลาอยู่วัดอย่างเงี้ยไปวัดอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนคนปกตินะบางครั้งเขาก็จะอยู่เดินทำสมาธิได้ไป
เขาจะมี
สวดมนต์ได้เหมือนเราทั่วไป
ก็เป็นกรรมเข้าเหมือนคนเมาบางทีก็ไม่เมาบางทีก็เมาใช่ไหมบางทีก็หายเมา เดี๋ยวก็กลับมาเมาอีกมันก็ อ่ะพาเขาไปปฏิบัติให้ได้มากที่สุดแล้วกันบุญก็จะได้เคลียร์ไปตามนี้ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอย่าทิ้งบุญเลยนั่นแหละนะเขาต้องทำอย่างนี้จนตายนั่นแหละค่ะกรรมนั่นนะจะเบาบางท่านเอ๋ย
ฟังเข้าใจไหมลูก เออก็ต้องบอกกับตัวเองว่าพอแล้วชาตินี้จะมุ่งปฏิบัติแล้วเข้าใจไหมเออนั่นแหละ
ดีเลยจะได้บอกคนทั่วโลก อย่าขายสุรากันนั่นหนา เห็นไหมเล่าอดีตตามมา ทุกข์ใจหนาไม่เหมือนคนอื่นเขา สติสตังมันมึนเมา มันมึนมึนงงงงแหละท่านเอ๋ย จำได้จำไม่ได้นั่นแหละเอ๋ย ใช้ชีวิตเลยเหมือนคนอื่นไม่ได้แล้ว
อ่ะ ก็ยังดียังมีโอกาสเข้าวัดเข้าวา ต่อไปก็อาจจะพัฒนาดีขึ้นสาธุจบ
คิวที่เก้าค่ะพี่